ตอนที่ห้า งานดี หมอนบกลับมาที่ห้องของตัวเอง ตรวจสอบรายการจัดซื้อดูแบบแปลนสาขาของโรงพยาบาลที่กำลังจะสร้างเพิ่ม เปิดอีเมลโครงการโรงแรมของอิฐอาชิระ ที่กำลังจะสร้างใหม่ โดยมีเขาและราเมศกับอคินลูกพี่ลูกน้องของอิฐรวมหุ้นส่วนด้วย คนละนิดคนละหน่อย สร้างเสร็จแล้วก็เปิดดูผลกำไรจากธุรกิจอื่นๆนอกจากกิจการโรงพยาบาลของครอบครัวที่เขาไปหย่อนไว้หลายๆที่ การเข้ารับตำแหน่งประธานทำให้บทบาทการรักษาคนไข้ของเขาน้อยลงไปเยอะ แม้ขนาดคลินิกที่เขาเปิดเองที่แต่เดิมทำคนเดียวก็ต้องหาหมออื่นไปเสริม แต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะรู้ว่าสักวันมันต้องเป็นแบบนี้ หลังจากตรวจงานเอกสารรายจ่ายรายรับกำไรจากการปันผลในการที่เขาไปถือหุ้นไว้กับบริษัทต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดไปหาเพื่อนสนิท มีอะไรให้ผมรับใช้ครับคุณหมอท่านประธาน เอาเบอร์โทรศัพท์ของคนคนหนึ่งให้กูหน่อยสิไอ้เมธ ใครวะ เพื่อนสนิทของเมียมึงไงไอ้เมธ จี้เหรอวะ มึงจะเอาเบอร์จีไปทำไม ไอ้หมอนบ ฮันน่า มึงอย่าถามเยอะไอ้เมธช่วยกูหน่อย อย่าให้เมียมึงรู้ล่ะว่ากูจะเอา จะไม่ให้นกรู้ได้ยังไงไอ้หมอนบ กูไม่มีเบอร์จี และกูก็ต้องไปขอจากเขา ถ้าไม่บอกว่ามึงจะเอาจะให้เขาเข้าใจว่ากูเองที่ไปขอเบอร์เพื่อนเมียหรือไงวะ หานรกให้กูแท้ๆเชียว มึงไม่รู้รหัสปลดโทรศัพท์เมียมึงหรือไงไอ้เมฆ ก็รู้ ปลายสายอ้อมแอมตอบ มึงจะช่วยกูหรือเปล่า เออเออเออ เดี๋ยวกูจะแอบไปขโมยมาให้ ราเมศบอกแล้ววางสาย ท่านประธานไอแคร์แบงค์ลุกจากโต๊ะทำงาน เข้าไปยังห้องเชื่อมที่ภายในทำไว้ยามลูกและภรรยามาพักที่นี่ เห็นเมียรักกำลังให้นมลูกจึงไปนั่งซ้อนหลังและหอมแก้มภรรยา อืม กินจุ แซวลูกชายแล้วหอมแก้มภรรยาอีกฟอด สายตาก็สอดส่ายมองหาโทรศัพท์พอได้แล้วก็แอบหย่อนลงกระเป๋า แกล้งเดินเข้าห้องน้ำ เขาปลดรหัสล็อกเครื่องและค้นหาเบอร์โทรของจริญญา เจอก็ถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนสนิท แถมช่องทางติดต่ออื่นๆด้วย จะได้ไม่ต้องมาขออีกทีหลายๆรอบ ขี้เกียจขโมยโทรศัพท์เมียบ่อยๆ ใจคอไม่ค่อยดี ด็อกเตอร์นพ ขอบใจ มันตอบสั้นๆ ราเมศไม่ได้พิมพ์อะไรตอบ เพราะต้องรีบเอาโทรศัพท์ไปคืนเมีย ส่วนเรื่องจริญญานั้น มันอยากให้รู้เมื่อไหร่ เดี๋ยวบอกเอง <laughs> กินง่าย นอนง่าย บอกแล้วก็แอบวางโทรศัพท์ลงที่เดิม เห็นภรรยาค่อยๆวางลูกลงตรงเบาะนอน พอหล่อนหมุนตัวกลับมา ก็ช้อนปลายคางคนหน้าหวานขึ้น แล้วจูบอย่างอ่อนโยน แต่พอได้จูบแล้วก็อยากได้มากกว่านี้ จึงอุ้มภรรยาไปที่โซฟาตัวใหญ่ ลูกล่ะคะ พี่เมธ ก็หลับอยู่ไง เราทำกันตรงนี้ ถ้าร้องก็ได้ยินเสียง ราเมศบอก เคลื่อนมือไปยังจุดอ่อนไหว ไม่นานร่างสวยก็บิดกายให้ความร่วมไม้ร่วมมือ จี ตกลงมันยังไง เมื่อเช้ามีคนบอกว่าผัวแกมาส่ง แถมยังพูดกันว่าหล่อมาก ว่ากันว่าหล่อจนต้องกรีดร้อง ชนิดที่ว่าความหล่อของผัวแกกลบเรื่องอีพี่อันเทแกจมมิดเลย ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นสักคน มีแต่พร่ำเพรื่อถึงผัวแกว่าหล่อตาแตก และทำไมพวกฉันถึงมาไม่ทันเห็นผัวงานดีของแกล่ะ รจนาถามทำให้เพื่อนอีกสองคนจ้องมาด้วยสายตาทั้งอยากรู้และกดดัน เออ นั่นสิจี แกมันก็เหลือเกิน มีแฟนแล้วปิดเงียบเชียว และที่แอลพี่อั๋นผัวแกรู้หรือยัง ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ชุติมาร้องเตือนเสียงขึงขัง โอ๊ย นบเขาแยกแยะได้ แค่หยอกหยอกนะแก หยอกคือหยอก แฟนคือแฟน จริญญาจงใจพูดเสียงดังให้แหม่มและอั๋นได้ยิน เดี๋ยวเย็นนี้เขาจะมารับฉัน พวกแกก็รอดูเองเถอะ จริญญาบอกเท่านั้นก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน ทำให้คนอื่นต้องเลิกถาม ทำงานไปสักพักก็มีสายเรียกเข้า หญิงสาวลังเลครู่หนึ่ง เพราะมันเป็นเบอร์แปลก สุดท้ายก็ตัดสินใจรับ ฮัลโหล เย็นนี้จะขนเสื้อผ้ามาเลยไหม เสียงปลายสายไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร สงสัยเธอคงไปแจกเบอร์ให้เขาตอนเมาอย่างแน่นอนไม่ต้องสืบ จริญญาแกล้งนิ่งไปครู่หนึ่ง ปลายสายจะได้รู้ว่าอย่างน้อยเธอยังใช้เวลาคิดบ้าง ก็ได้นะ ของมีไม่มากเท่าไหร่ ตอบแล้วก็คิดอะไรบางอย่างได้ เย็นนี้ว่างไหม ถามไปอีกฝ่ายก็นิ่งไปนาน อ้าวเฮ้ย ทำไมคิดนานกว่าเธออีกวะ ก็พอได้อยู่นะ อยากให้ทำอะไรล่ะ เลี้ยงข้าวหน่อย อืม เพื่อนฉันด้วยนะ อีกสามคน <laughs> จะเอาเพื่อนมาถล่มเหรอ เปล่า จะอวดคุณ ครั้งนี้จริญญากรอกเสียงกระซิบกระซาบ กลัวคนอื่นได้ยิน ก็ได้ คุณหรือผมเป็นคนเลือกร้านล่ะ คุณสิ ก็ต้องคุณเลี้ยง เอาที่คุณโอเคกับราคา ตามนั้น แต่ต้องให้ไปเจอที่ร้านนะ เพราะคุณต้องแวะฉีดยาคุม แล้วก็เลยไปเก็บของด้วย นัดสักทุ่มหนึ่งพวกเขาโอเคไหม <laughs> ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะ ที่รัก จริญญาบอกแล้วหน้าแดงเอง เธอหลุดเรียกเขาว่าที่รักโดยอัตโนมัติ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงบ้าง หญิงสาวมองโทรศัพท์ยิ้มยิ้ม แล้วหันไปบอกเพื่อนๆว่าเย็นนี้แฟนจะเลี้ยงข้าว สาวๆก็เฮกันใหญ่ โดยอีกมุมหนึ่งนั้น คนที่วางโทรศัพท์ลงก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เมื่อนึกถึงคำเรียกเขาว่าที่รัก มันหวานหูเป็นธรรมชาติ เหมือนหล่อนคิดแบบนั้นจริงๆ บันเทิงดี บอกกับตัวเองยิ้มยิ้ม เขารู้สึกว่าชีวิตมันไม่น่าเบื่อ ไม่จำเจเมื่อมีตัวเปียกมาป่วนชีวิต หล่อนเป็นของแปลกที่น่ารัก กระทัดรัดไปหมดทั้งตัว ตาก็สวย ปากก็สวย จมูกก็น่ารัก ยิ่งใบหูรูปหัวใจ ถูกใจเขามาก มันดูกระจุ๋มกระจิ๋มไปหมด สีผิวหล่อนเนียนสวย ไม่ขาวเกินไป ที่สำคัญ หล่อนแปลก ไม่เคอะเขิน ไม่เกรงใจเขาเลย แต่ก็ตรงไปตรงมา ขี้งกด้วย อ๋อ ขี้ขโมยอีกอย่าง เพราะหล่อนแอบหยิบช็อกโกแลตใส่กระเป๋าไป โดยไม่ได้ขอ หายากมาก สิ่งที่หล่อนทำไม่มีใครเขาทำกัน อยู่มาจนสามสิบกลางๆแล้ว ยังไม่เคยเจอแบบนี้เลย ดูแล้วเรียวดี เวลาเลิกงานทุกคนทยอยออกจากออฟฟิศจริญญาเดินมากับเพื่อนสามคนถึงตัวเปียกกระทัดรัดกว่าใครแต่รัศมีความเป็นลูกพี่ของแก๊งก็โดดเด่นมาก เฮ้ยเฮ้ย พวกแกดูสิรถหรูของใครมาจอดตรงนั้นวะโคตรสวยเลยอะ รจนาชี้ชวนให้เพื่อนๆดูจริญญาได้แต่ยืนยิ้ม เมื่อเช้าพวกนี้ยังไม่ทันเห็นตอนที่เขามาส่งเธอพอทั้งหมดลงมาจากรถเจ๊กั้งนบห้าร้อยของเธอก็กลับขึ้นรถไปแล้ว คันนี้ยี่สิบกว่าล้านนะจ๊ะ ไม่ต้องนั่งหรอกแค่ไปถ่ายรูปกับรถก็หรูแล้ว ชุหรือชุติมากล่าวขึ้น เฮ้ยเฮ้ยแกหล่อมากกอไก่เจ็ดพันล้านตัว เอหรือเอมิกาบอกสะกิดให้ดูคนที่ลงมาจากรถ เชียข่าววิ่งเลยถ้าได้สักอึบนะไม่จะเลียให้ยันง่ามก้นแน่นๆเลย ไม่ใช่ละ เสียงนางเพื่อนๆที่ดังมาหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ จริญญาบอกตัวเองหน้าบูด ตอนแรกก็ภูมิใจที่ตัดสินใจรับบริการจากนบห้าร้อย ตอนนี้ชักหงุดหงิดเมื่อนบห้าร้อยถูกแทะเล็มอย่างซึ่งหน้า พานจะยกเลิกนัดกินข้าวกับนางพวกนี้เสียบัตรเดี๋ยวนี้เลย โอ๊ย แกเอ๋ยหล่อแบบตะโกนเลยดูสิเขาส่งยิ้มมาทางนี้ด้วย เขาถูกใจฉันหรือเปล่าวะ ชุติมาเอ่ยเสียงเคลิ้มฝัน โน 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 เขายิ้มให้ฉันอยาก รจนาขัดขึ้นเสียงเขียว กล้ามแน่นมากขาวแบบนี้นมชมพูกรุบกรุบแน่นอน เอมิกาการันตี โอ๊ยหยุดเถอะพวกแก เลิกกัดกินแฟนฉันทางสายตาสักที อย่าให้ได้ยินอีกนะ ว่าใครคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับแฟนฉัน ในที่สุดจริญญาก็ทนไม่ไหวโวยวายออกมาเอานิ้วจิ้มหน้าผากบรรดาชนีหิวเป็นรายตัวและถลึงตาใส่ อย่าแม้แต่จะคิดรีบคายแฟนฉันออกมาจากจินตนาการของพวกแกเดี๋ยวนี้เชียว บอกไปสามสาวก็น่าเจือน แฟนแกเหรอ ก็ใช่นะสิหัวนมชมพูกรุบๆน่ะของฉันคนเดียวอยาก ว่าแล้วจริญญาก็วิ่งไปหานบห้าร้อยที่กำลังเดินมาหาเกาะแขนล่ำๆของเขาอย่างหวงแหน มีอะไรกันเหรอลูกพี่จี หมอนบออกจะงงๆเมื่อตอนอยู่ในรถก็เห็นตัวเปียกของเขายังดีๆแต่เมื่อครู่นี้กลับทำท่าเหมือนจะกินหัวเพื่อน ไม่มีอะไรค่ะ ฉันกำลังปกป้องคุณ ปกป้องผม หมอนบงง มีเรื่องให้แปลกใจได้ตลอดจริงๆ ก็พวกนั้นกำลังใช้สายตาและจินตนาการปู้ยี่ปู้ยำคุณสารพัด ฉันก็เลยต้องปรามกันหน่อย หวงผม เปล่านะ เอ้ย ใช่ใช่ มันก็ต้องใช่อยู่แล้ว ตอนนี้ฉันผูกปิ่นโตกับคุณนี่ จะไม่หวงปิ่นโตของตัวเองได้ยังไงกัน ของแบบนี้แบ่งกันกินได้ที่ไหน